วัดเขาสำเภาทอง ตำบลเพ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองครับ ที่นี่เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างปี 46 นะครับ เป็นอุทยานการศึกษาปี 2544 ครับ และวัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่นปี 2550 ครับ ที่นี่รถวิ่งผ่านจะเห็นที่เด่นที่สุดก็คือนี่นะครับ เจดีย์นะครับ ด้านบนเป็นสีทองสวยมากเลยนะครับ รถวิ่งผ่านจะเห็นสีทองอร่ามเลยนะครับ ด้านบนนี่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ สวยครับเพิ่งสร้างเสร็จ ด้านหลังนี่เป็นทิวเขานะครับ ถึงได้ชื่อว่าวัดเขาสำเภาทอง บริเวณด้านนี้นะครับ มีพระพุทธรูปยืนและด้านหลังเป็นพระอุโบสถโบสถ์นะครับ ครับ นี่คือวิหารบูรพาจารย์ ด้านในนะครับเป็นรูปโลหะพระอาจารย์นะครับ บรรยากาศสวยงามมากครับ ประดับด้วยหินก้อนเบ้อเร่งเลยครับ บริเวณนี้นะครับเป็นอาคาร2ชั้นนะครับ หรือเรียกว่าวิหาร2ชั้น มีพระพุทธรูป และชั้นล่างเนี่ยเป็นที่ปฏิบัติธรรม ต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ ด้านหน้าผมเป็นศาลาการประเรียน เป็นรูปทรงเดิมครับ พื้นเป็นไม้ นู่นยาวไปนู่นเลย นี่คือบรรยากาศบริเวณรอบวัดนะครับ ด้านขวาผมเป็นกุฏิเจ้าอาวาสครับ ขอบคุณครับ